สนับสนุนโดย เงินฝากออมทรัพย์ซูเปอร์จูเนียร์เพิ่มพลังดอกเบี้ย สาม เท่า โดยธนาคารกสิกรไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นในภาคเช้าพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในภาคบ่ายพร้อมๆกันในวันนี้นะครับวันพุธที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยเช้านี้เริ่มเห็นสัญญาณการกลับมา rebound นะครับแล้วก็บวกอยู่ในแดนบวกได้นะครับกลับมาพลิกเป็นสีเขียวได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เปิดตลาดมาก่อนที่จะเห็นสัญญาณการปรับย่อลงมาเล็กน้อยลงไปทำจุดต่ำสุดในวันนี้ระหว่างวันนะครับในช่วงครึ่งเช้าที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง จุดนะครับในขณะที่หลังจากนั้นยังคงเห็นสัญญาณการปรับบวกเพิ่มขึ้นและยังคงบวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดบวกขึ้นไปทำจุดสูงสุดในระหว่างครึ่งเช้า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จุดนะครับส่วนบรรยากาศปิดตลาดหุ้นในช่วงครึ่งเช้าครับย่อลงมาเล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่ายังคงยืนอยู่ในแดนบวกวันนี้บวกขึ้นมาค่อนข้างแน่นพอสมควร สิบสาม จุดสำหรับในครึ่งเช้านะครับระดับดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดสองเก้า จุดแต่ว่าถ้าไปดูในเรื่องของมูลค่าการซื้อขายเปรียบเทียบกับ สอง วันที่ผ่านมาที่อยู่เฉลี่ยเกือบ สองหมื่น ล้านวันนี้ปรับลดลงมาเล็กน้อยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทนี่อาจจะเป็นเหตุผลในเรื่องของมูลค่าการซื้อขายที่อาจจะปรับตัวลดลงจากกรณีเรื่องของการรอผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงค่ำคืนนี้ว่าจะมีทิศทางในเรื่องของการประชุมออกมาอย่างไรจะมีการปรับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยหรือไม่นะครับซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันที่ตลาดหุ้นในทั่วโลกก็เป็นลักษณะบวกแล้วก็ลักษณะลบนะครับแต่พอมาดูภาพรวมของห้าอันดับหลักทรัพย์วันนี้ยังคงเห็นสัญญาณการปรับบวกเพิ่มขึ้นนะครับในหลายๆตัวแม้ว่าจะบวกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็ตามนะครับอย่าง True วันนี้บวกขึ้นมา สามสิบ สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุดอยู่ที่ สิบสาม บาทครับ ไอ เอฟ อี ซี หรือ ไอ เอฟ อี ซี ครับวันนี้บวกขึ้นมาค่อนข้างแรง แปดสิบ สตางค์นะครับเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาหน้ากระดานล่าสุด สิบสี่ บาท สามสิบ สตางค์ครับในขณะที่อันดับสาม Advance เมื่อวานบวกขึ้นมาค่อนข้างแรงจากกรณีเรื่องของการรับข่าวว่าจะมีการประมูล สี่จี เกิดขึ้นภายในปีนี้ที่นายกรัฐมนตรีออกมายืนยันนะครับส่งผลให้เมื่อวานนี้บวกไปแล้วแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าการรับข่าวเมื่อวานจะส่งผลให้ Advance มีการปรับตัวลงมาบ้างนะครับลงมา สาม บาทนะครับราคาหน้ากระดานล่าสุด สองร้อยสี่สิบหก บาทในขณะที่กลุ่มสื่อสารหนึ่งตัว Jasmine นะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ สิบห้า สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด เจ็ดบาท ห้า สตางค์และธนาคารกรุงเทพ บี บี แอล วันนี้บวกขึ้นมา หนึ่ง บาทราคาหน้ากระดาน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทครับ ฉะนั้นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในภาคบ่ายพร้อมกับภาพยาวๆพร้อมๆกันนะครับว่าหลังจากนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดีหลังจากที่เริ่มเห็นสัญญาณของเซ็ตอินเด็กไทยกลับมา rebound ได้ขึ้นมาอยู่แถวๆระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก จุดแล้วเดี๋ยวไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์พร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงคุณวิกิต จิระวรรณรัตน์ครับสวัสดีครับคุณวิกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูจากแนวโน้มตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้กลับมาบวกขึ้นได้ปัจจัยที่ยังคงต้องตามในช่วงระยะสั้นนี้มีปัจจัยอะไรบ้างครับคุณวิกิตครับ
ปัจจัยที่ต้องตามผมว่าคงคงไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษนะครับเป็นเรื่องที่ตลาดก็
ครับ
ก็พูดกันอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นผลการประชุมเฟดหรืออะไรก็แล้วแต่ทีนี้
อืม ครับ
ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่ดัชนีตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าเนี่ย นะครับแนะนำในเรื่องของการกระชับพอร์ตนะครับหรือว่าขายนั่นแหละนะครับให้มีจำนวนหุ้นที่ลดลงแล้วก็ถือเงินสดให้มากขึ้นซึ่งตอนนี้เองก็ลงมาในระดับหนึ่งละนะครับปรับลงมาในรอบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
bottom ไป ยังไม่รู้ bottom หรือเปล่านะครับแต่ลงมาลึกเนี่ยถึง
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่า ส่วนหนึ่งนะครับตลาดเองก็มีการปรับฐานลงมาตามกลไกของตลาดแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็มองจากนี้ไปเนี่ยในเรื่องของตัวความเสี่ยงด้านล่างมันก็น่าจะเริ่มจำกัดนะครับอยากแนะนำคนที่ขายทันนะครับแล้วก็มีเงินอยู่อาจจะรอดูจังหวะนี้นะครับหุ้นตัวไหนที่ลงมา ลึกมากๆโดยเฉพาะเนี่ยนะครับเวลาดูก็ให้ดูจากในเรื่องของตัวคาดการณ์กำไรก็ได้
ครับ
แล้วก็หักไปเลยครับ สิบห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เราเราเราตั้งสมมติฐานว่านักวิเคราะห์จะมีการปรับกำไรลงนะครับแล้วลองคิดกลับมาดูครับว่าหุ้นหลายตัวตอนนี้เองเนี่ยจะเริ่มเห็น
ครับ
พี อี ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เท่า
อืม
นะครับอย่างในกลุ่มบ้านเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเห็นหลายตัวนะครับอย่างยกตัวอย่างก็มีศุภาลัยเป็นต้นก็ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของการทำการบ้านนะครับไม่ใช่แพนิคนะครับแล้วก็มองหาหุ้นครับที่ตอนนี้ถูกพื้นฐานไม่เปลี่ยนนะครับราคาลงมาเนื่องมาจากสัญญาณทางเทคนิคหรือว่าเป็นคนขายล็อกกำไรหรือจะเป็นคนยืมหุ้นมา
ครับ
short ก็แล้วแต่นะครับจังหวะแบบนี้ต้องเริ่มหาหุ้นซื้อกลับนะครับ
ครับ อืม
สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนักลงทุนคนไหนที่ขายไม่ทันนะครับแล้วก็
ครับ
อาจจะยังติดหุ้นอยู่ในหลายๆตัวนะครับผมว่าจังหวะนี้ก็เหมือนกันครับไม่ใช่จังหวะที่จะมาแพนิคกลัวนะครับว่าตลาดเนี่ย
ครับ
จะมีการปรับตัวลงไปตามที่คนพูดกันในเชิงเทคนิคว่าจะลงไป หนึ่งพันสองร้อย หนึ่พันหนึ่งร้อย บ้างละนะครับผมว่า
ครับ
ตั้งสติครับแล้วก็มองดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุและผลอะไรที่จะทำให้หุ้นลงไปขนาดนั้นผมว่ามันไม่น่าจะมี
อืม
นะครับอย่างมากก็เป็นแค่การปรับฐานนะครับเพื่อปรับสมดุลตามกลไกตลาดปกติซึ่งในการปรับฐานแต่ละรอบเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็เจอเหตุการณ์แบบนั้นมาตลอดเราก็ผ่านแบบนั้นมาด้วยกันนะครับอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมมองว่าจังหวะแบบนี้เนี่ยถ้าใครมีหุ้นที่คิดว่าพื้นฐานยังดีไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วยังติดอยู่ด้านบนเนี่ยจังหวะแบบนี้ลงมาก็เริ่มมองหาดูนะครับว่าเอ่อ
ครับ
timing ในการจะเริ่มซื้อเฉลี่ยที่ที่ราคาตรงไหนน่าเข้าอะไรแบบนี้น่าจะมองกันแบบนี้มากกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็มองอีกมุมนึงคนที่ยืมหุ้นมา short นะครับผมว่าหุ้นหลายตัวที่โดนยืมมา
อืม
short เนี่ยพอท้ายที่สุดสัญญาณตลาดเริ่มมีการดีดกลับนะครับมันก็จะเกิดการซื้อคืนอย่างรวดเร็วนะครับหุ้นพวกนี้ก็จะไปขึ้นเอ่อขึ้นกลับขึ้นไปได้เร็วเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมว่าก็ก็ให้กลยุทธ์เป็นอย่างนี้ดีกว่าเพราะผมเชื่อว่าหลายคนก็เริ่มมองกันนะครับว่าตลาดหุ้นตกลงมาแล้วก็เริ่มมีบางส่วนที่อาจจะขายไม่ทัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับอยากจะให้มองอีกมุมหนึ่งของตลาดหุ้นนะครับ
ครับ ฉะนั้นถ้ามองในเรื่องของระดับดัชนีที่เหมาะสม ถ้าหากว่าดูจากในช่วงนี้ประเมินยังไงดีครับ คุณวิกิตครับ
ก็หนึ่งนะครับในเรื่องของตัว downside นะครับถ้าเราอิงกับอ่าโอเคกำไรทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ อืม ครับ
นะครับระดับประมาณสัก หนึ่งพัน อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ หนึ่งพันสี่ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่แปดศูนย์
ครับ
หรืออาจจะมี error ได้นิดนึงนะครับในทางเทคนิคอาจจะลงมาปิด gap ในบริเวณของตัวหนึ่งสี่สามศูนย์หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
จังหวะแบบนี้ผมว่า downside มันก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับก็ก็ก็คงจะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องมองละในเรื่องของ
อืม
timing ของการเริ่มซื้อคืนนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็ถ้าเราดูจากข้างบนเป้าดัชนีเนี่ยเอ่อเรายังคงเป้าหมายอยู่ที่หนึ่งหกเจ็ดศูนย์นะครับถ้าเรามองจากดัชนีนะเอ่อมันจะอยู่ที่หนึ่งหกเจ็ดศูนย์นี่แสดงว่าตอนนี้นะครับเอ่อระดับประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆแล้วกัน
ครับ
นะครับมันก็ถือว่ามี upside นะครับอยู่ที่ประมาณเอ่อ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้ามันจะลงมาอีกนิดนึงผมว่ามันก็โอเคนะครับในเรื่องของการรอจังหวะในการซื้ออันนี้ก็จะเป็นมุมมองอีกอีกมุมนึงนะฮะไม่ใช่ว่ามองแต่ว่าตลาดจะต้องลงอยู่ขาเดียว
ครับ อืม
ก็ให้มองหาด้วยว่าตอนนี้ถ้าเราไม่มองจาก index จะเริ่มมีหุ้นบางตัวแล้ว
ครับ
นะครับที่ overreact มากเกินไปแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนซื้อกลับขึ้นมาได้นะครับ
ครับ ในกลุ่มใหญ่ๆ นอกจากกลุ่มบ้าน ยังมีกลุ่มไหนที่น่าสนใจอยู่ไหมครับ คุณวิกิตครับ ที่หากว่ามีการปรับตัวลงมาค่อนข้างหนักในช่วงที่ผ่านมาฮะ สื่อสารเป็นไปได้ไหมครับ
เอ่อมัน ก็ก็โอเคเพราะว่าสื่อสารเนี่ยเป็นกลุ่มที่นำลงมาก่อนเลยนะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มเบากลับขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น Advance ทู นะครับ InTouch นะครับเอ่อตัว ดี แท็ก อาจจะเว้นไว้ก่อนนะครับแล้วเพราะว่ากว่ากำไรมันจะพลิกกลับมาดูดีมากๆมันก็อาจจะรออีกสักไตรมาสหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ก็ในกลุ่มมือถือก็โอเคนะครับน่าสนใจนะครับแล้วก็วันนี้ก็คงจะมีหุ้นที่มีข่าวอื่นด้วย
ครับ อืม
อย่างเช่นในฝั่งของตัวคณะกรรมการกำกับกำกับไอ้ตัวของไอ้ตัวพลังงานนะครับ
ครับ ครับ
ก็ก็มีการพูดถึงในเรื่องของการประกาศไอ้ตัวโครงการโซล่านะครับไอ้ชุมชนแปดร้อยเมกนะครับในราชกิจจาละคนที่น่าจะเข้าไป
ครับ ครับ
apply ในส่วนนี้หรือ apply ไปแล้วเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้งานก็จะมีทั้งตัวของ ไอ เอฟ อี ซี นะครับ apply เป็นร้อยเมกนะครับมีทั้งไอ้ตัวของ
ครับ
เอฟ พี ซี จี และอื่นๆไปลองไล่รายชื่อดูนะครับผมว่าหุ้นกลุ่มนี้ก็อาจจะกลับมาเก็งกำไรกันได้หรือว่าถ้ามองกันจริงๆอย่างตัว
ครับ
ไอ เอฟ อี ซี ที่ลงมาแรงก่อนหน้านะครับทั้งๆที่พื้นฐานก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ครับ
timing ที่ลงมาจากข้างบนเนี่ยก็ลงมาประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะก็น่าจะมองเป็นจังหวะในการเริ่มซื้อคืนได้ละนะครับ
ครับ ได้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณวิกิตครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ มุมมองจากคุณวิกิตค่อนข้างโอเค พอสมควรในช่วงที่ผ่านมานะครับ บอกไว้เลยว่าตอนนี้มุมมองจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง แน่นอนว่าหลังจากที่ปรับระดับจากระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดลงมา แล้วก็มีการทยอยแนะนำในเรื่องของการกระชับพอร์ต แต่ว่าตอนนี้ปรับลงมาแถวๆระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดต้นๆ ฉะนั้นในเรื่องของกลยุทธ์คุณวิกิตในช่วงนี้นะครับ อาจจะให้ทำกันบ้านรอดูจังหวะหุ้นตัวไหนที่มีการปรับตัวลดมาค่อนข้างหนัก แล้วก็แน่นอนว่าการปรับลดลงมาขนาดนี้ โอกาสที่จะมีการ rebound กลับขึ้นไปนั้นก็มีค่อนข้างสูงนะครับ ฉะนั้นกลุ่มที่น่าสนใจยังคงมองเป็นกลุ่ม property โดยเฉพาะกลุ่มบ้านนะครับที่น่าสนใจ รวมไปถึงกลุ่มสื่อสารที่ก่อนหน้านี้ lead ตลาดในการปรับตัวลงลงมานะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าจะมีการ rebound กลับขึ้นไปก็น่าสนใจในเรื่องของการทยอยได้เช่นเดียวกัน มองไว้เป็นตัว Advance และก็ Intouch นะครับและรวมไปถึงกลุ่มพลังงานทดแทนนะครับที่อาจจะได้อานิสงส์จากเรื่องของอาในเรื่องของพลังงานทดแทนกว่า แปดร้อย เมกะวัตต์ที่จะกลับมา ฉะนั้นลองไปไล่รายชื่ออย่างที่คุณวิกิตบอกไปนะครับ แล้วก็ระดับดัชนีนะครับ downside ลงไปต่ำสุดอาจจะลงไปแถวๆระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้ แต่ว่าแน่นอนว่าเป้าหมายปีนี้ที่ยังคงวางไว้ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นั่นก็ยังมีทำให้ในเรื่องของการช่วงบวกที่จะ rebound กลับขึ้นไปถึงเป้ามากถึงกว่า สิบเอ็ด ถึงประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นการที่จะทยอยเก็บหุ้นในช่วงบรรยากาศที่มีการปรับตัวลดลงหรือทำการบ้านในช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมพอสมควรครับ นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงบ่ายนี้นะครับ หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับ ผมบดิตประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คลินิก Stop Loss Season ไฟว์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคการลงทุนหุ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ Hybrid Investor หลักสูตรเข้มข้นผสมผสานพื้นฐานและเทคนิครู้จริง ทำกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advanced ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ปิง ประกิตสิริวัฒนเกต เจ้าของรางวัลนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมแห่งปี ไอ เอ เอ Awards for Analysis สองพันสิบสาม กับ Super Tricks เคล็ดลับการวิเคราะห์เพื่อหาหุ้นซิ่งเก็งกำไรระยะสั้น กลางและยาว สั้น กระทรวงจารุศิระ แชมป์สุดยอดแฟนพันธ์แท้ตลาดหุ้นไทย สองพันสิบสาม กับสุดยอดเคล็ดลับการลงทุนแบบ Hybrid Investor เพื่อประสิทธิภาพในการสร้างพอร์ตให้เติบโต สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด สาม สนับสนุนโดย